สวัสดีครับ วันนี้รีวิวหนังเรื่อง Section แปด ภารกิจลับดับแค้น หนัง จะบอกว่าเกรด B ได้ไหม หนังของดับลุนเกรน นะที่แสดง แล้วก็แม็กกี้รุก มันเป็นดาราแบบ เหมือนกับซองคอสแวนแดมพวกเนี้ย นะครับที่ อ่าสตีเวนซีกัล ดารายุค เก้าสิบ ที่หันไปเล่นหนังแบบ หนังไม่ได้ฉายโรง นะเขาเรียกว่าฉายตรง ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็วิดีโอไปเลย ถ้าเป็นยุคซีดีก็หนังลง วี ซี ดี อันนี้น่าจะเป็นหนังสตรีมมิ่งเลย นะครับ อาจจะที่ฉายก็ลงน้อยๆคนไม่ค่อยรู้จัก นะ Section แปด พูดถึงดูหนังเกรด B แบบนี้ เราเรารู้เลยว่ามันเป็นเกรด B จริงๆนะเรื่อง production เรื่องอะไรเนี่ยมัน มันมันไม่เหมือนหนังแบบฮอลลีวูดทั่วไป ธรรมดามาก แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาเขาเล่นหนังทั้งสองทั้งสองแบบเลย ทั้งเกรด B ทั้งหนัง mass ก็คืออะไรล่ะสกอตแอตกิน หนังจีนเขาก็ไปเป็นผู้ร้าย ถ้าหนังทั่วไป ถ้าหนังที่เขาเป็นตัวเอกเลยเขาก็จะเป็นพระเอกเลย ถ้าให้เขาเป็นผู้ร้ายเขาก็เป็นเลย เขาไม่คิดมาก ที่สำคัญเขา เป็นเรื่อง การต่อสู้ เขาจะเป็นจริงๆไม่ได้แสดงเอาเหมือนกับ ดาราทั่วๆไป นะ เขาเป็นเรื่องคาราเต้ เป็นหนังกังฟูเขาก็ฝึกกังฟู สกอตแอตกินเนี่ยผมชอบจริงนะ ความจริงผมให้เขาอยู่ระดับ เรื่องฝีมือนะให้เขาอยู่ระดับเดียวกับเจสันสเตทแฮม เจสันสเตทแฮมด้วยซ้ำ แต่สเตทแฮมมันเขาจะอยู่เกรด mass ไปเลย นะ เอ่อ เรื่องนี้ Section แปด ถามว่า แนะนำให้ดูไหม ผมว่าฆ่าเวลาได้ ด้วยงาน production ด้วยทุนด้วยอะไร มัน มันไม่ได้หวือหวา นะครับ เนื้อเรื่อง มีอยู่ว่า พระเอกเป็นทหารอยู่หน่วยเดียวกับดอปรุนกัน คือเป็นน่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยนะดอปเนี่ย แล้วก็ไป อยู่อัฟกานิสถาน ไปทำภารกิจหนึ่ง แล้ว กู้ระเบิดผิดพลาดนะพระเอกเนี่ย ทำให้เพื่อนร่วมทีม ตายเกือบหมด โดยเฉพาะและหัวหน้าทีมเวลาไปช่วย ก็ถูก ทำร้ายจนขาหัก จนจนเป๋เลยพูดง่าย แต่ก็ถูกช่วยเหลือมาได้ พระเอกจึงรู้สึกว่า ผิดรู้สึกผิด แล้วเขาก็กลับมาทำงานกับ น้าเขา ลุงไม่ใช่น้า ทำงานกับลุงเขาเป็นเป็นร้านซ่อมรถ ซึ่งในช่วงนั้นร้านของลุงเขาก็มีปัญหา ก็คือ มา ซ่อมรถแล้วเงินก็ไม่ได้ มีหนี้สินลุงลังพระเอกก็เลยพอมีหนี้ไปด้วย หลายๆอย่างเขาเราเห็นเลยปัญหาในครอบครัวเขามีลูกมีเมีย ต้องดูแล นะลูกกำลังตัวเล็กๆ ขณะที่กำลัง มีปัญหาอยู่นั้น อยู่ๆ ไอ้พวกอันธพาลก็มา อ่าจะมาน่าจะเรียก มีปัญหากับลุงเขาอะเพราะร้านเขามีปัญหา ให้ออกหรืออะไรเนี่ยลุงไม่ออกให้ย้ายก็ไม่ออกไม่ย้าย เหมือนจะเป็น พวกเก็บค่าที่ค่าอะไรนะ เขาเลย พอดีเขามาเจอพอดีแล้วก็กลางใส่เขา ก็เป็นทหารเก่า เขาก็ใส่สักหมอบกระแต ไอ้พวกนี้แค้น เลยไปจัดการ ไปฆ่าลูกเมียเขา โอ้แค้นสิ ลูกเมีย ตายขนาดนี้ เขาก็เลยไปจัดการเลยขณะที่ตำรวจกำลังสอบสวนอยู่นั้น เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปหาเลย ไปหาพวกนี้ที่ผับ ยิงตายหมด เราเห็นแล้วว่าเฮ้ย มันยังไม่เกี่ยวกับ Section แปดสักที พอถึงตอนนี้ แล้วเขาก็เข้าคุก นะเข้าคุกไปได้สักพักหนึ่ง ไอ้ ไอ้นี่ก็มาเยี่ยมดับรุนแกนเนี่ยนะหัวหน้าเก่าที่อยู่ในทหารหน่วยเดียวกัน ขาเป๋มา มาชวนมาพูดมาคุยซึ่งเราก็ให้รู้ว่าเขามาตลอดนั่นแหละ แต่พระเอกไม่รับรู้อะไร เขาคิดถึงลูกเมียอย่างเดียวเลยเหมือนเป็นคนปิดกั้นตัวเองไปเลย แล้วก็มีนี่หน่วยนี้ Section แปดเนี่ย เข้ามาหา แล้วก็มาเสนอภารกิจให้เขา ให้เขามาอยู่เดียวกันกับหน่วยนี้ เขาไม่สนไปตายซะ เขาบอกว่าไปตายซะ ไอ้นี่ก็กลับมา เมื่อบอกไม่บอกดีๆไม่ได้ ไอ้พวกนี้บุกเข้าคุก คุมหน้าเอาตัวออกมาเลย แต่เราดูไม่ใช่บุกหรอกน่าจะคนในภายในเขา เปิดประตูให้แหละเพราะไม่มีผู้คุมไม่มีอะไรเลย แต่ก็ลังว่าล่ะ production มัน มันเล็กอ่ะ เขาก็เห็นแค่ในห้องตุ๊บตับตุ๊บตับนิดเดียวก็ดึงออกมาเลย เขาเปิดออกมาก็เสนองานให้บอกว่า เขาต้องการคนที่มีฝีมือ ให้มาอยู่ในหน่วยนี้หน่วย Section แปด และเขาก็พาไปที่ฐานลับ น่าจะอยู่ใต้ดินเพราะเข้าไปแล้วก็ลงไปข้างล่างนะไอ้นี่ก็ไม่อยากหรอกนะเหมือนถูกบังคับ ก็แต่ยังไงได้มันมาแล้วมันออกจากคุกแหกคุกแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่งั้นก็จะเถอะก็จะเป็นนักโทษแหกคุกอ่ะมีโทษเพิ่มขึ้นอีกเราก็เลยอ่ะอยู่ไปทำภารกิจให้เขาเริ่มต้นจากจัดการกับพ่อค้ายาซึ่งเขาก็จัดการได้ด้วยแต่เขาจะลังเลเมื่อเขาบอกว่ายาผมมีลูกมีเมียเขาลังเลไม่กล้ายิงเพราะเขาคิดถึงลูกเมียเขาหัวหน้าไม่ชอบคุณลังเลหน่วยนี้ต้องไม่ลังเลเขาบอกกูไม่อยากอยู่เออก็ไล่ออกสิก็ไม่ให้ไม่ให้ออกอ่ะให้ไปทำภารกิจใหม่สำเร็จอีกแต่ก็ลังเลอีกเมื่อลังเลสองครั้งแล้วอันนี้ก็เลยบอกว่าสั่งลูกน้องไปเก็บมันซะไม่ไหวแล้วไอ้นี่ปรากฏว่าพอไปเก็บลูกน้องตายเรียบก็เลยไปสั่งสกอตแอตกินสกอตแอตกินนี่เป็นคนที่ทำงานที่โหดร้ายมากเขาฆ่าไม่เลือกไม่มีไม่มีคำว่าเอ่อเมตตาใครมาขวางฆ่าหมดประชาชนทั่วไปเจอประชาชนก็ฆ่าประชาชนเจอเด็กฆ่าเด็กเจอผู้หญิงฆ่าผู้หญิงไม่สนคนที่มาขวางภารกิจเขาต้องตายหมดนี่นี่คือสกอตแอตกินไอ้บทของเขาเราก็เห็นความโหดหน้านิ่งๆตำรวจมาขวางยิงตำรวจทิ้งเพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็นหน่วยที่ไม่ต้องเข้ามาในฐานทัพก็ได้เพราะส่วนมากได้รับโทรศัพท์แล้วก็ไปจัดการและเขาก็ได้รับโทรศัพท์ให้จัดการพระเอกนะซึ่งเราก็เห็นว่าเออไม่สำเร็จหรอกนะพระเอกก็รู้อยู่พระเอกนะเขาบุกไปหาลุงเขาแต่ก็เขาก็ช่วยได้นะแล้วเขาก็มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงนี่ผู้หญิงนี่เชื่อใจไม่ได้เลยแต่เขาเชื่อใจคนนี้เพราะเป็นคนเดียวในหน่วยนี้ Section แปด เนี่ยที่ดีกับเขาเขาก็เลยเชื่อใจแต่แล้วผู้หญิงคนนี้มาบอกว่าเขาก็เกลียดหัวหน้าเหมือนกันเราไปฆ่าหัวหน้าทิ้งกันเลย อีนี่ชวน น่าจะบอกว่านางเอกก็ได้นะ ชวนปุ๊บ เขาก็ไปว่าจะจัดการหัวหน้าเหมือนกัน พอไปปุ๊บ เขาโดนทำให้สลบ พอเปิดหมวกคลุมหมวกไปเปิดมาปุ๊บ กลายเป็นผู้หญิงคนนี้ ล่อเขามาหาหัวหน้า แล้วก็จับเขาไว้ ผู้หญิงคนนี้ทรยศเขา เซอร์ไพรส์กว่านั้น ดับรุนแกน คือหนึ่งใน คนที่ทรยศเขา วางแผนให้เขาถูกจับ ซึ่งเป็นหัวหน้า ในการปฏิบัติงานเก่าโอ้เขาผิดหวังมาก เพราะว่าโดนหักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า แถมยังบอกว่าลูกเมียเนี่ย ที่ตายเนี่ยก็เพราะว่าหน่วยงานนี้อยากได้ตัวเขา แต่เขาไม่ยอม เขาก็เลยสั่งอันธพาลไปอาละวาด แล้วก็หาทางเก็บซะเขาจะได้ไม่มีห่วง แล้วก็มาหาเขามาหาพวกนี้ โอ้โห ยิ่งแค้นมากขึ้นเลยทีนี้ พวกนั้น ขณะที่จับ พูดคุยกันเรียบร้อย นี่คือข้อเสียของหนัง ไม่ว่าจะหนังเรื่องไหนทุกเรื่องถ้าเป็นพระเอกจะฆ่าอยู่แล้วแต่ต้องจับไว้ก่อน จับไว้ทำไมทำไมไม่ฆ่าเลย ก็ออกมาตกลงภารธุระกันอ่ะจ่ายเงินไป จ่ายเงินให้ดับรุนแกน เพราะว่า สามารถทำให้พระเอกมาอยู่ตรงนี้ได้ ภารกิจสำเร็จคือเอาพระเอก มาอยู่ในหน่วยนี้ได้ พระเอกก็รับเงินไป ก็ขอไปเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก็ไปเยี่ยมพระเอก แล้วก็บอกว่าเรื่องลูกเขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่คิดว่าไอ้พวกนี้ จะฆ่าลูกเมียคุณ เขาเป็นสายลับของรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลเนี่ยอยากให้จัดการกับหน่วยนี้ หน่วย Section แปดเนี่ย เพราะหน่วยนี้ มันตั้งมาตั้งแต่สมัยประธานาประธานาธิบดี โดนัลด์เรแกน แล้วก็ตอนนี้คุมไม่อยู่ อืม แต่ว่า เบื้องบนนี้ห้ามใครจัดการ เอ่อใน ในทางกฎหมายพูดง่ายเหมือนกับเขาเป็น ใหญ่เลยแหละหน่วยเนี่ย จัดการเรื่องสกปรกให้กับรัฐบาล แต่รัฐบาลก็คุมไม่อยู่ ก็เลยให้เขามาจัดการเป็นสาย เพราะฉะนั้นเขาจึงชวนพระเอกมา ไปจัดการกับพวกนี้ จัดการให้หมด เขาก็ช่วยพระเอกออกมา ก็จัดการอยู่ในนั้น นะ ก็สำเร็จแหละนะครับ เรื่องก็จบตรงนี้แหละ ก็ช่วยกันจัดการแต่ว่ารับรุนแกนี่ไม่รอดหรอก นะเราก็รู้ๆอยู่หนังสไตล์นี้ ที่สำคัญคือ production มัน ธรรมดามาก นะครับเรื่องนี้ ไม่มีอะไร หน่วยงานก็ นึกว่าจะแน่นหนาแข็งแรงก็ไม่มีอะไรแข็งแรง สมกับเป็นเกรด B จริงๆ แต่ถ้าเราอยากดูแอคชั่นแบบ ฆ่าเวลาก็ได้อยู่ ถ้าใช้คะแนนเรื่องนี้ ในสไตล์ของหนังเกรด B ของมัน ผมว่ามันก็ได้เยอะอยู่ สนุกอยู่ นะ ให้สักหกคะแนนแล้วกัน ดีกว่าไฟริก <laughs> ซึ่งเราดูไป นะก็เพลินกว่าอีกนะ เพราะนั้น ยังแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนรสนิยมของคนนะบางคนอาจจะว่าโอ้ยไม่เสียเวลาดูหนังพวกนี้เฮ้ยลองดูครับ ได้อยู่ สนุกอยู่ครับ อ่าคนดูหนังมันต่างกันอยู่แล้วนะ บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ ยังไงก็มีถ้าใครได้มีโอกาสดู นะ เห็นเป็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ